ได้ พี่ห่วงใยพวกเรากว่าคนไหน ซึ่งว่ารักของพี่นั้นยิ่งใหญ่ ขอได้ไหมรับน้องเป็นเอเอ็ม
เมื่อไหร่จะจบ เอาไปร้องต่อข้างนอกไป
สร้างปัญหา เราเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา เราหวังว่าพี่จะให้อภัย ในวันนี้พวกเรานั้นคิดได้
พอแล้ว เมื่อกี้น้องผมรับคุณเป็นน้องแล้ว แต่ว่าพี่ผมที่พีซี และ พีสามยังไม่รับคุณเป็นน้อง
รับไม่ได้
ส่วน ส่วนว่าพี่พีซีเขาจะรับคุณเป็นน้องเมื่อไหร่ผมไม่รู้ แต่พรุ่งนี้ผมอยากดูสปิริตของคุณ งานพรุ่งนี้ผมตัดมาแล้ว มีใครไม่ว่างหรือเปล่า ยกมือ แล้วเดินออกไปเลย ส่วนรุ่น ผมไม่สามารถให้คุณได้ เพราะผมไม่ใช่ตัวแทนของเอม มีพี่บัณฑิตฝากมาบอกว่า ชื่อตัวเองอ่ะที่เป็นชื่อจริงอ่ะ ให้สะกดให้ฝึกและไปสะกดเป็นภาษาทางการบินด้วย รู้หรือเปล่าว่าคืออะไรยังไง
อ๋อ Charlie Hotel
อย่าง A
พี อะไรวะ
ไม่ใช่ N แต่เป็นอัลฟา
พีอะไรวะ พีอะไรวะ
ฮะ
พี
ไปท่องมาด้วย
ทำไม่ ถามพี่เนตรอะพี่เนตร
รู้หรือเปล่า อ่ะ
อัลฟา
มันเป็นงาน
เอ็ม เค
ขึ้นอยู่กับหน้าที่และความรับผิดชอบของพวกคุณ
ทีอะไรวะ